สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้กะมาตามคำเรียกร้องของแฟนคลับจากพี่น้องมื้อนี้พี่แรมมี่กับพาพี่น้องมาเล่นกับพ่ออ๊อดบ้านท่าเสียวเจ้าของ ควายเจ้าสิงโตพ่อพันธุ์งามๆของตำบล สงเปื่อยจ้ะพี่น้อง พ่ออ๊อดสวัสดีจ้า
ครับ
จ้ามื้อนี้พ่ออ๊อดเรากะมีควาย งามมาสองโต กับลูกตัวหนึ่ง พ่อจ้ามื้อนี้เจ้าสิงโตอยู่ปะเนี่ยพ่อ
ว่าสิงโตลงไปทับอยู่ล้อน้ำนี่ครับ
โอ
สิงโต้
มื้อนี้มีงานบ่ค่ะ
มีงานดอกมันออกบ้านอยู่ครับเดี๋ยวนี้เขามายังไงเขามาดอก
โอ
มาสิงโตกลับ้มา
พี่น้องจ้ามื้อนี้เจ้าสิงโตมีงาน พ่อเราบอกว่าเอาไปทับอยู่จ้ะ จังน้อยค่อยสิมามื้อนี้เฮากับเบิ่งควายสองตัวนี้ก่อนเนาะ จ้ะ อันพี่แล้วมีไปเห็นควายตัวนี้ไหมอันนี้พ่อซื้อมาใหม่บ่จ้ะเนี่ยตัวเนี้ย
ครับซื้อมาใหม่ครับ
อ๋อเราซื้อหยังจ้ะพ่อ
ชื่อทองดำครับชื่อ
เจ้าทองดำจักปีแล้วพ่อ
ได้3 ปีครับ2 ปีก็ควายต้น3 ปีเนี่ยนะ
โอ้คือแข้งขาใหญ่ดีแต่พ่อ อ้าเดี๋ยวโทอันนี้มันลักษณะเด่นยังไงเนี่ยพ่อตัวเนี่ย
เอ๊ะมันก็เด่นทุกอย่างแข้งขาใหญ่หน้าเขาก็เก่ง
จ้ะ แข้งขาใหญ่
เลิกดี
จ้ะหน้าเขางาม
ครับ
รอ
เนาะ
ป้าตาแต้มแก้มจ้ำไหมเบิ่งได้ชัดเลยเนาะ
ครบอยู่แล้วครับครบอยู่ครบหมดเลย
จ้ะ คือยืนสง่างามแต่พ่อ เนาะ
เป็นของสายอุทัยครับลูกท้องตีนโต
ลูกท้องตีนโต
ครับ
สายอุทัย
ครับควายสายอุทัย
โอ้
แล้วแม่เราเนี่ย
แม่มันเป็น เพชรพลอยเป็นแม่มันเป็นแฝด
โอ
ของเพชรขอ้งพลอยย้ายเป็นของดาวซีพี
ตัวนี้เอามาได้อีกเดือนแล้วนะพ่อ
มาได้2 เดือนนะครับ
เอามาได้2 เดือน ตอนนี้เปิดทับไปค่ะนี่
เขาเปิดทับทุกมือกันครับมีคนต้องการกับไปให้
อ๋อ พ่อเปิดในราคาเท่าไหร่จะผสมพันธุ์เนี่ย
ราคาเท่ากับสิงโตแหละครับเปิดราคาเดียวกันเขาจะใกล้จะไกล
1,500บ่พ่อ
ก็เริ่มต้นกับ1,500
เริ่มต้น1,500ถ้าเกิดว่าอยู่เขตหนองเรือเนี่ยเท่าไหร่พ่อ
เหลือกับ1,600 1,700นี่แหละไม่ได้แบ่งกันไกลเพราะบุกค่าน้ำมันเพิ่มไปครับ
อ๋อพ่อตั้งแต่เอามาเนี่ยเอาไปทับใส่เนี่ยแล้ว
มันก็ทับอยู่เขตเขาเนี่ยอยู่ในภูเนี่ยหนองเรืออยู่
จ้ะ
แถวนี้แหละแถวเขาเนี่ยแหละใกล้ๆนี่แหละ
แล้ว
หนองน้ำคำ
ความสูงความหยังเนี่ยเราทอสิงโตป่ะเนี่ย
ยังบ้านทอหรอกครับอายุกับบ้านทอพ่อถึงเป็นรุ่นน้องของสิงโต เพราะว่าเฉียวหอกหลุด
จ้ะ ฟันแท้จะคู่แล้วเนี่ยพ่อ
คู่เดียวครับคู่สองกำลังจะหลุด
อ๋อ
คู่เดียว
จ้ะ
เราสูงเท่าใด
ได้วัดว่ามัน150กว่าเขาก็ว่า150กว่าแต่ว่า150เท่าไหร่มันผมไม่ได้วัดเพื่อกัน
จ้ะ
ครับ
ป๊าดพื้นเรางามเนาะขาบักใหญ่แหมเนาะ ตัวนี้เราเคยเข้าประกวดบ่เนี่ยพ่อ
บ่เคยครับ หมอเขามาบ่เคยได้เข้า
อีพ่อไปเอามาจากจังหวัดใดเนี่ย
ไปเขามาจากอุทัยเด็กน้อยเอาขึ้นมาให้
อ๋อ
เขาลงรูปแล้วเขาก็มาส่งขึ้นมา
โอ้เพิ่นมาส่งฮอดพี่เลยติพ่อ
ครับส่งลงราคาเขามาส่งเลย
ท่าทางคือสิหลายแสนอยู่เนาะ <laughs> จ้ะบ่กล้าถามราคาอีพ่อ <laughs> บ่มีเงินซื้อคือเรา ตัวนี้ก็จัดได้ว่าเอามาเป็นพ่อพันธุ์
พอพันด้วยกันครับ
ของสายของเขตนี่เนาะตั้งแต่เอามานี่ก็ไปทับตลอด
ตลอดครับ
จ้ะ
ผู้ใดสนใจควายสายอุทัยก็เป็นทางเลือก
จ้ะ
เพราะว่ามันอยู่ไกลเด้
จ้ะ
เขตเฮาก็ยังบ่มี
จ้ะแม่นอยู่ เจ้าสิงโตนี่เป็นสายใดพ่อ
สิ่งตัวนั้นเป็นสายเพชรอุดรละมั้งไว้มันแต่ว่ามันเลียดมาจากอุทัยผมเกิดพ่อมันเกิดทุกคน
อ๋อ
เป็นของใบหยก
อ๋อ นาเข้มเสียงเนี่ยเพิ่นท่านใดนั่นไปพ่อ เพิ่นท่านได้มาไป
น้ำแตงกับทับมันคนละปีมานาพอเราก็จะเห็นผลงานถ้าว่าทับได้หลายตัวแล้วนะแตงก็ได้
อืม จ้ะ
คุณน้ำใสน้องโซเล่า
จ้ะ
น้องโซเล่าหลายกว่า
อืม
ก็คือแถวเขตภูเวียงเฮาตอนนี้ก็มี
จ้ะ
พ่อพันธุ์ให้เป็นทางเลือกอยู่สองตัวของพ่ออ๊อด
จ้ะ อืมจ้ะเป็นมีสองตัวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมีเจ้าสิงโต
อ่า
กับตัวนี้
กับทองดำ
อัน อีพ่อถ้าเกิดว่าแฟนคลับเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นอยากได้ไปทับอีพ่อมีเบอร์โทรติดต่อได้บ่จ้ะเนี่ย
มีอยู่ครับมีอยู่
จำได้บ่จ้ะ
ทำได้ครับ
เบอร์หยังพ่อ
089
089
021
021
8265
8265
ครับ
อันนี้ก็คือเบอร์พ่อออดเนาะจ้ะเนาะ หรือถ้าอยากมาตัวตนเองก็
มีเบอร์นึงก็ 021
เบอร์หยัง 021
8222
822
6202
6202อ๋อพ่อออดเรามีสองเบอร์ด้วยพี่น้องเด้อจ้ะ ถ้าอยาก ได้ ไปทับ อยู่บ้านก็โทรหาเราได้ หรือว่าถ้าอยากมาตนเองมาเบิ่งก็มาหาพ่อออดได้อยู่บ้านท่าเสียว บ้านเราอยู่ข้างปั๊มน้ำมันเก่าเนาะพ่อเนาะ จ้ะ
มันน้อย
ปั๊มน้ำมันน้อยนี่ล่ะบ้านท่าเสียวตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นจ้ะพี่น้อง กะบ้านเราก็ติดทางใหญ่นี่ล่ะจ้ะทางดำนี่ล่ะ
นี่แหละลูกมันลูกสิงโต
อีพ่อคือบ่ขึ้นป้ายอยู่นี่นะ ขึ้นป้ายอยู่หน้าบ้านเนี่ยสิงโตจังซี่แหม
อย่างนี้ <laughs>
<laughs> หาเพิ่นได้เห็นหูจักจ้ะ
คนก็บอกหลายอยู่มาโอ้ย
เด้อ <laughs>
พ่อตัวน้อยๆลูกสิงโตเตะ
สิงโตครับ
โอ
โอ้้ ลูกสิงโตแม่ใดพ่อ
เนี่ยแม่เนี่ยครับ
แม่ทั้งหลังนี่เตี่ย
ครับ
โอ้แม่ทั้งหลังนี่เอามาแตะโดนเป็นน่ะพ่อ
ไม่เดือนท่านพ่อเดือนหรอกมั้งท่านพ่อเดือนหรอก
อ๋อแสดงว่าเคยไปทับของเพิ่นไว้แม่นบ่
มันทับไปแต่ที่หลานไปเกิดจากน้ำเพิ่น
อืม
มันออกจากเขาแหละตอนนั้นน้อยผมที่แรกก็ออกจากนี่ละ
แม่แล้วเนี่ยเป็นลูกของหยังเนี่ยพ่อ
ของ500,000ครับลูก 500,000 ครับ
ลูกเจ้า 500,000 อืม แล้วสูงเท่าไหร่พ่อแม่แล้วเนี่ย
140 45เนี่ยประมาณนี้
144 145เพราะว่า
จ้ะ
ก็ถือว่างามเติบอยู่จ้ะ อีพ่อแล้วก็เอามาหลายคือกันแต่ว่าบ่กล้าบอกราคา <laughs> จ้ะ คิดว่าสิขายบ่เนี่ยพ่อ แม่ข้างหลังเนี่ย
มันตรงหลังเนี่ยมันก็คันมีก็ธรรมดาละเนาะของซื้อของขายครับนี่
จ้ะ คันว่าราคากันได้ก็
ก็ค่อยมาคุยกันคันมักก็ค่อยมาคุยกันครับ
อ๋อ จ้ะ วันนี้ลูกฮะ
พ่ออยากลองเปิดราคาบ่
มันบ่ทันได้เปิดดอกเพิ่นมาคุยกันเอา
อืม
สอดแล้วสอดก็เจริญไว้แล้วเด้ได้สองรอบแล้ว
เตี้ย โอ้ทับแล้ว
เขาสอดไว้แล้วผ่านสองรอบแล้วล่ะ แต่ว่าท่านได้ตรวจท้อง
อ๋อ ทับลูกเก่าเจริญแล้ว อันน้ำบ้านเฮานี่มีหมอตรวจท้องบ่พ่อ
นี่นะก็มีอยู่คันมันมาเนี่ยก็มีหมอโตหมอวิเศษนี่นะคันมันมาเนี่ยเขาก็รู้
อืม
แต่พวกนั้นมันบ่รู้หรอก
จ้ะ
พวกเขาสาวพวกนั้น
โหเฮาบ่ได้ซาวเฮาตรวจโดยการนั้นสัมผัสแม่นบ่
พวกสาวก็มีแต่พวกขอนแก่นหมดละมาสาว
อืม จ้ะ
เขามาหาตาจูเรื่อย
จ้ะ
มันได้จะ3 เดือนเขาจะสาวลองมึง
อืม
ก็แน่นอน
คิดว่าอยากเอาลูกมันไว้บ่
คิดว่าล่ะก็จะบ่ทันได้เปิดบันไดแล้วจะเลี้ยงลูก
อ๋อก็สิบ่ทันได้มันเปิดนี่ว่าติ
มันก็มาถามอยู่เว้นมันก็มาอยู่พวกลมสักก็มาเว้น
จ้ะ เราให้ลูกดีเด้อเนาะพ่อเนาะ เนี่ยอันจักเดือนแล้วล่ะฮึลูกตัวเนี่ย
เกิด28 กันยา
ตั้งแต่กันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
3 เดือน
3 4 4 เดือนกว่าบ่ฮึ
3 เดือนกว่า4 เดือนเมื่อวันที่28กับ4 เดือนนะ 28 มกรา
อืม จ้ะ โอ้ยังบ่ฮอด4 เดือนคักตัวเนี่ย จ้ะ สูงดีดีเนาะ
สูงก็ นี่ไว้เกิดด้วยหรือ
ใหญ่ไว้เติบอยู่ มันเต็มดีดีพ่อ
เต็ม
พ่อให้กินหยังเนี่ย
มันก็กินหญ้าธรรมดาก็มีห้ำเนี่ย
<laughs>
มันก็กินธรรมดาเขาเนี่ยล่ะ
อืม มันคือนวลดีแต่พ่อ ผิวมันแหม
ไม่รู้ที่หรอไม่รู้ที่หรอเขากิน
อาบน้ำอีหยังพ่อฟอกสบู่บ่
โอ้เคยอาบน้ำ บาดาลน้อยเดียวล่ะ
เตี้ย
ไม่นอนต้องเทียนไม่จะอาบ
มันคืองามเลือนโมแท้กับบรรดาควายน้ำบ้านเฮานี่แหม่เนาะ <laughs> เบิ่งท่ายืนดูพุ่นน่ะโอ้จะเป็นงาม งามสง่า ขางามเนาะถุงเท้านี่ชัดเจนกกขาบักใหญ่
นี่ก็สายนี่ไงเลิกก็สาย
เนาะ ใหญ่เลิก
หน้างามเขางาม
อัน จ้ะ
หางงามเครื่องเทศ โอเค
จ้ะ
ผูกเราเนี่ยมันย่างน้ำมือล่ะ
ตัวนี้ควันดีบ่เนี่ยพ่อเบิ่งแล้ว
ว่ามันดีหรือว่าก็บ่ได้สังเกตมีดอกขวัญดี
เจ้าหยังก่อซื้อแล้วเนี่ย
เจ้าทองดำครับ
เจ้าท้องดำ
ดำ
สะอ่อนควายพอแล้ว ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวนี้มีอันพนักงานแล่นให้อยู่แม่นบ่พ่อบ่ได้ไปเองแม่นบ่
ก็ไปเขาก็ไปเมื่อเนี่ยเมื่อยก็เข้าไปซอย
เจ้
มันซอยเนี่ยไปเข้ามาบางเที่ยงเราตัวนี้เข้ามาบางเที่ยง
โอ้โชคดีมื้อนี้มาแบบจับจูดว่ามันสิบ่ได้พ้อเรากับพ่ออยู่จ้ะ พอดีแฟนคลับเพิ่นถามหา
นี่ก็จะว่าได้ในว่าจอกไปวันนึงอันนี้นี่ก็ได้
เตี้ย
คำไปจอกวันห้อน
มื้อนี้สิไปทางใดพ่อเนี่ย
นี่จะไปทับให้เอาไอ้ลิ้นมันน้ำแข็งโตมาหลายเที่ยแล้วนะ
พ่อรณฤทธิ์เตี้ย เอ้าตัวใดผู้บ่เนี่ย
ตัวเก้านั่นล่ะมันบ่ผ่านมาสั่น
ตัวแม่และตัวลูกพ่อ
ตัวแม่
บ่แม่มันแม่อีใหญ่ๆนั่นเตี้ย
แม่แม่แม่คนนี้ ไปทับใจนึงตะโดนแล้วล่ะมันบ่ผ่าน
จ้ะ
น่าโทรมาอยู่นึง คำพอจะขึ้นไป
ตัวเอื้อยมันน่ะเป็นลูกบักสิงโตก็งามอยู่เด้
ตัวบ่มันตกจริงตัวตัวจริงตัวมันขายแล้วตัวถึกน้อย
เตี้ย
ตัวแย่มันของมัน ไอ้จิตตัว ลูกของไอ้จิต
อ๋อ หนูไปเห็นบักตอนนั้นมันกำลังออกพอดี
ตัว ตัวนั่นขายแล้วตัวถึกน้อย
อ๋อ
นั่นของ
งามๆเด้
งามเนาะของจริงตัว
จ้ะมันแขนอันตันนี่เดีคือพอมันตัวนั้น
ตัวนั้นเขาก็ว่างามเลย ก็จากเดี๋ยวค่อยสิหาเดี๋ยวมันขายได้30,000หมดตัว
<laughs> เขามาเขี่ยวเอาซ้ำเด้
นี่เขาว่ามันที่แรกว่าจะบ่ขาย
จ้ะ
กลับไปถึงมันขายเราไหมไอ้ท่านเอาตัวจะบ่ขายฉันหรอก
จ้ะ ตัวนี้กินยาดีบ่เนี่ยพ่อควายถึกตัวนี้
กินอยู่ถึง กินน้ำมันดา เลยมากมันกินน้ำมันขึ้นไปน้ำมันเย็นไปเนาะใส่หางไว้
เตี้ย อันเวลาพ่อไปทับเนี่ยจากมือจังค่อยสิไปทับอีกทีนึงได้นะ
มันไปทุกมือดิ
เตี้ย ไปซุมื้อนี่เขาแข็งแรงคือเก่าบ่
ก็คือจังแรงอย่างนี้
เตี้ยเป็นจังเจ้าสิงโตนี่ก็แข็งแรงคือเก่าบ่
จังแรง
มื้อนึงสองเทื่อมีบ่
ฮอดสี่หาบ
เตี้ย ปาดอีหลีเนี่ย
สิงโตได้ดิสิงโต
โอ้จังซี่ควายเฮาสิอ่อนแรงบ่
คือยังสมบูรณ์อยู่ฮะ
เตี้ย เฮาให้กินอีหยังบ่เนี่ยพ่อกินแบบอาหารเสริม
มันกินห้ำกินโดยมากมันกล้วยล่ะ
เตี้ย
กล้วย
อ๋อกล้วยนี่เสริมพลังงานแล้วว่าเตี้ย
กล้วยเป็นหลัก กล้วยเป็นหลัก
ควายเถิกเนี่ยแต่เก่าเพิ่นว่ามันเลี้ยงยากนี่เป็นจั่งพ่อเลี้ยงยากบ่
โอ้เลี้ยงเนาะไม่ได้ไปปล่อยเลี้ยงคือสมัยก่อนเนาะ
จ้ะ
สมัยก่อนมันก็เลี้ยงยากแล้วมันไล่สนกันเนาะ
จ้ะ
สมัยนี้เขาปลูกไว้ที่มันก็ว่านั่นน่ะมันก็ อยู่ที่ละกินแน่ว่ากินแน่ก็ย่างที่ละ
จ้ะ
เนี่ยออกมาย่างใส่ได้
จ้ะ
กินน้ำขึ้นไปละ มันเว้นมาเท่าไรหรอก
<laughs> ผักกระถินก็กินบ่เนี่ย
กินเป็นทุกอย่างให้กันหมด กินหมดว่าได้เรียกหรอกนะกินให้กันหมดแต่ว่ามันเรียก
อันนี้เขาได้แปรงขนบ่เนี่ยพ่อ
บ่ได้แปรงก็มีแต่อาบน้ำมันซื่อๆเด้
สบู่สเบือได้ฟอกบ่
บ่ฟอกก็โดนๆเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยอาบให้เทื่อนึง
โอ้มันขาวเกลี้ยงดีๆเนาะ หนังหนาดีเนาะพ่อเนาะ
หนังหนาหนาก็สิงโต
แต่ว่าเห็นพวกหนูมามันก็บ่ตื่น มันทรงหูอยู่
บ่ตื่นหรอกควายมันไปดูมาดู
จ้ะ
มันบ่ตื่นไป คือควายสนามเขานี่ล่ะมันบ่ได้ย้านผู้ใด
จ้ะ จ้ะ จ้ะพี่น้องพี่แลมมี่สิลองไปยืนเทียบ
จับเขาจับเชือกไปแล้วกันเขาไปจับเขาจับเชือกแล้วกัน
ควายพ่อแล้วเบิ่ง แล้วสูง150กว่าเด้อเนาะ พี่แลมมี่ก็สูง156ดอก
จับเชือกแล้วกันจับค่อยไล่ๆเข้ามาจับเขาจับ
บักลา โอ้ บักลาคือหูแท้ลูก บักลาคือหูแท้ลูก โอ้
<laughs>
<laughs> คือส่งหูแท้ หยุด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  พอวัด สูงซ้ำกันบ่
น้อง156เตี้ย
จ้ะ <laughs> ว่ามันสูงซ้ำกันนี่แหละ ป้าบักละ โอ้ยพี่แลมมี่คือมีโอกาสได้จับอันควายตัวใหญ่แท้จังสิบ่พ่อ
ปาดหูไหม
สะออนสะออนสะออน เอาไปตามสบายบ่เนี่ย
หูกลางแบบง่ายเลย ปาดปาดปาด คนดีไหม
อันว่ามันสิตัวน้อยๆมันอยู่ใกล้ๆจังใดป้าที่ทั่วสูงกว่าเฮาอีก
คนดีดี
น้ำหนักแล้วอันเกือบตันบ่เนี่ยพ่อบ่
มันจะอยู่ประมาณ700-800ประมาณนี้
700-800เนาะ
คิดว่าอยู่ตรงนี้มันก็
ที่ว่าปีหน้าปีไหนมีโอกาสฮอดตันเด้
ตันที่ออกขนาดตันก็ได้ก็ตันอยู่
เนาะ จ้ะ
โอ้ย งามงามงาม
งามอยู่
บ่ถึง
บักหลาอย่าตื่นลูก เดี๋ยวพี่แรมสิถ่ายรูปไว้
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์ทั้ง สายอุทัยเนาะ
อุทัย จ้ะ
ครับเป็น
เขตบ้านเฮากะมีแล้วล่ะจ้าน้ำพ่อออดนี่ล่ะจ้าพี่น้องบ่ต้องไปทับไส นี่ล่ะทับโตเต็มเปลี่ยนนี่ล่ะพี่น้อง
แถวหนองเรือศรีบุญเรือง แถวหนอง
พ่อขอเชิด
นาคำ
จ้ะ
คำในกูนี่ล่ะ
ในภู ก็เป็นทางเลือก ของเกษตรกรที่อยู่ใกล้
จ้ะ
ต้องการพ่อพันธุ์ ที่ทับแท้ ทับแท้ที่อยู่บ่ไกล
จ้ะ
บริเวณอ้อมเวียมเนาะ
ทับจริงผสมจริงเลยเนาะ
จ้ะ
อีพ่อเราก็มีรถรับส่ง แกไปแกมาจ้ะ
ราคาเริ่มต้นกับ 1,500นอกนั้นจาก
จ้ะ <coughs>
บวกค่าขนส่ง
จ้ะตามระยะทางไกลๆ
จ้ะ
จ้ะโทรมาถามว่าอีพ่อถ้าไปหันไปนี่จักบาทจังซี่นะราคาก็จังค่อยสิได้กัน
จ้ะ
จ้ะจังค่อยสิตกลงกันได้จ้ะ แล้วก็ว่าบ่ยากดอกพ่อเราบอกง่ายง่าย
ราคาก็เท่ากับสิงโตนั่นละ
จ้ะ
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันจ้ะแต่ว่าพี่น้องก็ต้อง เบิ่งว่าควายพี่น้องขึ้นยามใด ต้องจับสัตว์ให้ได้แม่นบ่พ่อ สำคัญการจับสัตว์แม่นบ่
สำคัญกัน
ควายตัวแม่น่ะ
ครับเขาโทรมาตะก่อนเขาโทรมาคุยเบิ่งถามเวลาเบิ่งแบ่งเวลาให้
จ้ะ จ้ะอีพ่อมีแนวสิแนะนำบ่เรื่องการจับสัตว์น่ะ
มันก็เพราะเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกเพิ่นเลี้ยงควายมาเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกเขาก็ต้องถามเวลาเพิ่นมันขึ้นเวลาใด
จ้ะ จ้ะ
มันก็ต้องแบ่งเวลาไปนะ มันก็ต้องให้เวลาเพิ่นนำ
จังผู้ลางคนเพิ่นเลี้ยงควายใหม่เพิ่นก็จับบ่ถูกเด้พ่อ
จะบ่ถือก็ต้องเพิ่นก็โทรมาคุยกับเฮาคือเก่าล่ะ
จ้ะ อ๋อ
ว่าจังใดเพิ่นก็โทรมา
พ่อเราก็สิแนะนำให้เนาะ
เฮาก็คุยกันเบิ่งมันเป็นจังใดนะ
จ้ะ
คุยกัน
แต่เก่านี่ได้ไปทับซ้ำบ่หลายตัวบ่พ่อ
มันก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่หลายมันก็มีธรรมดาล่ะหาเทียมบ่พร้อม
เด้อ จ้ะ
ก็มีมันก็ตอบบ่ได้มันว่าบ่ทับ บ่ซ้ำก็บ่แม่นมันมีอยู่
จ้ะสมมุติว่าบ้านใกล้ๆนี่1,500เนี่ยสมมุติรอบแรกบ่ติดนี่มีการไปซ้ำบ่
ก็ซ้ำให้เขาบ้านใดก็ซ้ำราคาเก่าบ่ได้เก็บอีกคันมาตกลงกันแล้วก็ราคาเก่า
อ๋อ หมายถึงว่า1,500นี่ ถ้าบ่ติดนี่ก็คือ3เที่ยเท่านั้นแม่นบ่
ตามเที่ยครับ
เที่ย4ได้ป่ะเนี่ย
แต่เที่ยก็แบ่งค่ารถเนาะ
<laughs>
<laughs> มันพอขายแล้วก็ฮอดปานนั้นแล้ว
เที่ย4ก็4เดือนพุ่นแล้ว <laughs> ส่วนมากมีบ่เที่ย4เนี่ย
บ่ใครเห็นนะบ่มีดอกถือว่าบ่มีแล้วล่ะ
ติ ส่วนมากที่ไปทับนี่
มันบ่เกิน2เที่ย
แม่นบ่
ประมาณนั้น
จ้ะ
มันบ่เกินนั้น
จ้ะ
แต่ก็มีอยู่แต่บ่หลาย
จ้ะ
แต่ว่าสามนี่มันบ่มีหรอก
ส่วนใหญ่ก็คือเทื่อเดียว
ว่า
จ้ะ
เที่ยเดียวหลายกว่า
แม่น
ร้อยละ90ไปว่าไงเที่ยเดียวนี่ร้อยละ90
จ้ะ ส่วนมากเวลาที่พ่อแก่ไปนี่คือยามเช้ายามมื้อแลงแม่นบ่
ก็ต่อเฮาต่อมันเหมาะคันมันเย็นเฮาก็ไปตะเวนได้ยามเว้นก็ไปได้คันยามมันเย็นคันยามร้อนก็เช้าแลงแต่เช้า
อ๋อ จ้ะ
แลงค่ำ
เวลาทับควายผสมควายนี่เวลาใดดีกว่ากันพ่อ
มันก็ดีทุกท่าน้ำแหละเพราะว่าตะควายเอาตะควายแม่เขาพร้อม
เด้อ
แต่ว่าเวลาใดมันก็ควายแม่เขาพร้อมเพราะว่าเขาทับจริงมันขึ้นแห้งเขาทับได้นะ
จ้ะ
มันบ่คือทับเทียม
จ้ะ
ทับเทียมเพิ่นถามเวลาว่านั่นว่านี่
อ๋อ
นี่คันมันไวคันมันลงแล้วมันก็บ่ขึ้นควายแม่มันก็บ่นิ่ง
จ้ะ
มันต้องว่ามันขึ้นแล้วเขาทับเลยเพราะน้ำเชื้อมันหลาย
อ๋อ เพราะว่าเราบ่ได้รีดเนาะ
ไม่ทับแต่นึงก็ได้200-300หลอดพุ่นเนาะ
จ้ะ พ่อวัดพาไปเบิ่งตัวนี้แหน่บัดเนี่ยตัวแม่เลานี่มันอยากเบิ่งใกล้ๆ
จับ
อันนี้จับได้บ่เนี่ยพ่อ
ได้
สวัสดีจ้าเลาชื่อหยังเนี่ยพ่อ
ที่น้ำหวานครับ
แม่น้ำหวาน ป้าอีหล่าคือเป็นตาฮักแต่ลูก ป้าผิวแม่ คือออกสีชมพูดีแต่พ่อจับได้บ่
เราต้องรู้เรื่องหนังโต
ให้พี่แหลมจับเนี่ย
ไปไหม
ให้พี่แหลมจับแน่
เอาเลยจับเลยจับเอาเลย
เอออีหล่า น้องน้ำหวาน น้องน้ำหวานตัวนี้ทับเราบ่พ่อ
ถ้าเรา
เก่าเจริญ
พ่อจะเริ่มไว้สองรอบเลย
สองรอบแล้ว อ๋อกินยาดีบ่เนี่ยพ่อ
กินดีอยู่ยังไงจะแบบ ง่ายนิสัยดี
จ้ะ สูงก็สิประมาณ140กว่าพุ่นล่ะเนาะ
140กว่า144 45บวกประมาณ
จ้ะเอาเป็นหยังคือมาเห็นกันบ่เนี่ยลูก
มักหยอกก็ เลี้ยงน้อยๆไม่ตั้งให้เพิ่น
อันนี้ซื้อหยังเนี่ยพ่อ บ่มีซื้อเตี่ย
ไม่ตั้งชื่อ้
โอ ยบักหลาคนหูบักหลาควายหู
แต่นิสัยดีอยู่
เดี๋ยวเป็นตัวยังตัวยังเนี่ย ตัวผู้เตี่ยอ๋อบอกถือตัวเนี่ย บักหลา บักหลาคือหูแท้ อ๋อลูกสิงโตวะเตี่ยเนี่ย
ของสิงโต
น่าขึ้นรอเถอะลูก
คือพออยู่
เนาะ
คือมัดทุกอย่าง คือหอดหำ
จ้ะ
แม่น
หำก็งามคือพอเลย
ตรงเอือกมะพร้าวน่ะคือ
จ้ะนี่เนาะ
คือพอนะ
หนาคือ
แข้งขาดีเว้ย เป็นตาไปเปลี่ยนพ่อพันธุ์ดีแต่พ่อ
ไม่ซื้อมาเจ็บไม่ซื้อมาเจ็บลงมือมันเจ็บได้บ่
เมื่อยก้านดีนะเนาะ <laughs>
สันหลักของเขาตอน
ของพ่อแม่นบ่แต่ก่อนน่ะ
เจ้าสันสายลุง
อ๋อ
ของเขา
จ้ะ แต่ก่อนนี่เชื่อถ้าพี่น้องเคยเบิ่งคลิปพี่แหลมตั้งแต่ 2-3 ปี ก็เคยมาเล่นน้ำพ่อออดมันจะมีสายลุงเนาะแต่กี้เป็นควายเผือก
สายลุงเจ้าสัน
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นก็คือเจ้าสัน
เจ้าสัน พี่น้องหลายท่านอาจจะรู้จักอยู่ดอกจ้ะเจ้าสันตอนนี้ก็อยู่ขอนแก่นตัวบักน้อย ปีกายหนูไปจับแล้วเพื่อป้าตัวบักใหญ่
176
แม่นจ้ะสูงคัก
มันไม่ได้ไป เสียแล้วนะ แล้วมันสูงแล้ว
โอ้เราคือเรื่องคนดีแต่พ่อ อันนี้เรื่องมาแต่น้ำเพิ่นบ่จ้ะน่ะ
ผมเคยคิดของเขาตัว
เอามาทุกเทือครับมีแต่อยู่บ้านเราเนาะ
แม่นจ้ะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ออก
หยุดทงนะ
แมน
<laughs> อยู่กลางทง พ่อผิวแล้วก็สีชมพูดีแท้ทั้งนี่ไหมออกสีชมพูดีดีดำออกสีชมพูไหม งาม ตัวนี้ถือว่าหนังหนาบ่เนี่ยพ่อ
หนังบ่ถึงว่าหนาหรอกก็หนังกลางกลางแบบเรียบง่ายอยู่บ่แบบเรียบง่าย
เห็นบ่ จ้ะ
หนังชุ่มดีอยู่
จ้ะ
แล้วตัวนึงก็หนังบางๆขาวๆลอกมันจังยาก หนังบ่ชุ่มเอิ้นหนังบ่ชุ่ม
อันนี้ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายเนาะ จ้ะ เอาจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แลมีกับพาพี่พาน้องมาเล่นกับพ่อออดบ้านท่าเสี่ยวเนาะจ้าเนาะถึงแม้ว่ามื้อนี้สิบ่เห็นเจ้าสิงโตก็ไว้รอบหน้านะพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังมื้อนี้เฮาก็มาเห็น2ตัว3ตัวนี่อยู่พี่น้องเอาพ่อออดมื้อนี้พี่แลมีก็ต้องลาไปก่อนพ่อสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
โชคดี
จ้า <laughs> สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องบ๊ายบาย นี่จ้า
เรื่องควายตัวคนเรื่องควายอ่ะ
ทางไหนว่าดีๆรอนี่แล้วรอคว้างนี่เนาะ